สวัสดีครับผมช่างกอล์ฟนะครับก็วันนี้นะครับมา พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ติดตั้งแล้วก็ใช้งานโปรแกรมที่จะใช้สำหรับจูนเจ้าแอม DAML1 นะครับ จะเป็น ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้ จะเป็น DAML1 นะครับตัวนี้ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของค่าย ZK Wuxi นะครับสำหรับตัวโปรแกรมนะครับถ้า เพื่อนๆได้ไปนะครับมันจะเป็นได้เป็นไฟล์ ที่เป็นลักษณะไฟล์ zip อย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราได้ไฟล์ตัวนี้มาเนี่ยก็ให้เราทำการ อัปโหลด เข้ามาเซฟไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับได้ไหนก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการคลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วก็ ไปที่ WinRAR นะครับ WinRAR นะครับ WinRAR แล้วก็เลือกคำว่าแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับพอกดคำว่าแยกไฟล์ลงที่นี่ปุ๊บเนี่ยไฟล์มันจะถูกแตกออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แตกออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนไฟล์ที่เราจะเอาไปใช้ จูนนั้นจะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ มันจะชื่อว่า ACP Workbin นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟล์ที่ไม่ต้องทำการติดตั้งนะครับ พอเราแตกไฟล์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถเปิดมาใช้ได้เลย ก็สำหรับท่านใดต้องการเอาไปไว้หน้าเดสก์ท็อปเราก็แค่ทำการคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกคำว่า Send to นะครับแล้วก็เลือกไปที่เดสก์ท็อปนะครับ มันก็ จะมาโชว์อยู่ที่หน้าต่าง ตรงนี้นะครับของผมก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการใช้งานโปรแกรมนะครับวิธีการใช้งานโปรแกรม อันดับแรกให้เราทำการเชื่อมต่อสาย USB กับคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ สาย USB ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสาย USB ที่เป็นลักษณะ2หัวอย่างนี้นะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านคอมพิวเตอร์ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับเป็นสาย USB นะครับที่เราจะเอาไปเสียบเข้ากับตัวช่อง USB ของแอมนะครับ เสียบเข้าช่อง USB ของแอมแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อเราทำการเสียบสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็แอมแล้วนะครับแอมเราจะต้องทำการ ต่อสายไฟต่อสายลำโพงให้เรียบร้อยนะครับต่อเปิดใช้งานให้เรียบร้อยก็คือเปิดใช้งานแล้วก็ ให้มันพร้อมที่จะ ปรับจูนแล้วก็เล่นเพลงนะครับหลังจากนั้นพอเราเชื่อมสาย USB เสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่โปรแกรมนะครับดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ พอดับเบิลคลิกเข้ามามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบสายแล้วนะครับหน้าต่างมันจะเป็นลักษณะอย่างสีเข้มนะครับ ถ้ายังไม่เชื่อมต่อสายนะครับมันจะเป็นลักษณะจืดๆอย่างนี้นะครับจะเป็นจืดๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดสาย USB ออกนะครับตอนนี้ผมเชื่อมสายอยู่เดี๋ยวผมจะลองถอดออกนะครับ พอถอดออกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ มันจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ทีนี้พอเราทำการเชื่อมต่อสาย USB เข้าไปนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมมันจะ connect อัตโนมัตินะครับ หน้าต่างมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถ ทำการปรับจูนได้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหน้าต่างหน้าแรกของมันนะครับ หน้าต่างหน้าแรกของมัน ช่องแรกเนี่ย มันก็จะเป็น line in ตัวต่อมาก็จะเป็น สัญญาณ digital input แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ใช้นะครับ ปรับไม่ได้ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณไมค์นะครับ ไมค์ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณเสียงเหมือนกัน อันนี้เป็น gain นะครับ เป็น gain ตัวนี้เป็น sub นะครับ ตัวนี้เป็น sub อันนี้เป็น gain เดี๋ยวเราลองปรับดูแล้วก็รู้ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าให้เราจำตัวเลขไว้นะครับ ตัวเลขค่า standard เขาเนี่ยจะ 0 0 0 0 ทั้งหมดนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งทำอะไรมันนะครับ ให้เราดูสังเกตหน้าต่างอะไรต่างๆก่อน อย่าเพิ่งไปคลิก อย่าเพิ่งไปติ๊กอะไรนะครับ อย่าเพิ่งไปทำอะไร ทีนี้ หน้าต่างต่อมานะครับ ตัว Audio Effect นะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ ก็เข้ามาหน้านี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะแยะมากมายเลย เราก็ ถ้าสำหรับมือใหม่นะครับ อย่าเข้าไปติ๊กมั่วนะครับ อย่าเข้าไปติ๊กมั่วนะครับ ช่องหน้าต่างตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นช่องที่เขา เป็นช่องที่ไว้สำหรับปรับตั้ง EQ แล้วก็กราฟิก EQ Cross นะครับสำหรับฝั่งเสียงกลางนะครับ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยตัว MIC ไมค์เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นการปรับแต่งเสียง ของระบบไมค์นะครับทั้งหมดนะครับไมค์ทั้งหมด ส่วนตัวต่อมาตัวนี้ก็ล็อกไว้นะครับ โปรแกรมล็อกไว้ ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นหน้าของ Subwoofer นะครับ หน้า Subwoofer จะอยู่หน้านี้ก็คือ REC นะครับ ส่วน Music เนี่ยจะเป็นเสียงกลางนะครับ ก็คือเราจะปรับจูน 2 หน้านี้นะครับ ปรับจูน 2 หน้านี้ก็คือหน้า Music กับหน้า REC นะครับ ส่วนไมค์เนี่ยเราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปแก้ไขแล้วเนี่ย ถ้ามันเราทำผิดพลาดไม่ถูกต้องไปเนี่ย มันจะเสียหายนะครับ เสียหายแล้วก็เอาคืนยาก ถ้าเราไม่ทำการ เขาเรียกว่าดูดไฟล์ต้นฉบับออกมาก่อนนะครับ ก็สำหรับท่านใด ที่ ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในการ จูนหรือว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ Cross EQ นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคเบื้องต้นคร่าวๆก่อนว่าออก Cross คืออะไร EQ คืออะไร เพราะว่ามันมีความสำคัญในการปรับจูนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่า Cross อะไร EQ คืออะไรเนี่ย เราจะไม่สามารถปรับจูนได้นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทำการเซฟเนี่ยแล้วเราปิดแล้วก็ถอดสายออกเลยนะครับทุกอย่างก็จะคืนค่าเดิมนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางเคสบางทีเหมือนกัน มันไม่คืนค่าเดิมให้เราจะต้องทำการเอากลับมาจูนใหม่ให้มันเสร็จสิ้นนะครับ บางทีมันก็ เซฟให้เราอัตโนมัติก็มีนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโปรแกรมมันเป็นอะไร ก็ สำหรับการปรับจูนตัวนี้นะครับการปรับจูนตัวนี้เนี่ย เพลงที่เราจะใช้ในการทดสอบเนี่ยเราจะต้องเปิดผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ก็เราก็เปิด YouTube ขึ้นมานะครับเปิด YouTube ขึ้นมา เปิดเพลงอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับเปิดเพลงอะไรก็ได้นะครับ ก็จะเป็น sound เป็นอะไรก็ได้นะครับเปิดเพลงอะไรก็ได้ เดี๋ยวผม หาเป็นพวก sound พิณแล้วกันเพราะว่าพวกเพลงเนี่ยมันจะคอยติดลิขสิทธิ์แล้วก็มันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เอาเป็น sound กลองแล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป sound กลองนะครับ เราก็เลือกเอาว่าเราจะเปิดอันไหนนะครับเราก็เลือกเอาเราจะเปิดอันไหนแล้วก็เลือกหา เราจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับจะเอาตัวนี้ก็ได้ นะครับส่วนตัว volume ที่แอมเราก็เปิดขึ้นนะครับเปิดขึ้น ก็การเปิดเพลงเนี่ยเมื่อเราทำการเชื่อมต่อสาย USB นะครับสัญญาณเพลงจะเข้าไปที่ตัวแอมอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องทำการ connect เชื่อมต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ สามารถ ตอนนี้คือยังไม่ได้ปรับจูนนะครับผมยังไม่ได้ปรับจูนแต่ว่าผมทำการหมุน volume ที่ตัวแอมนะครับซึ่งโรงงานเขาจะจูนมาให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวผมเบาเพลงลงนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าที่หน้าต่างโปรแกรมที่เราจะจูนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นที่เราจะมาเข้าหน้าต่างการจูนเนี่ย เดี๋ยวผมเปิด ให้ดูนะครับให้ดูหน้าต่างของหน้านี้ตัวนี้จะหน้านี้ที่ผมบอกไว้ก็คือหน้า Music เนี่ย มันจะเป็น หน้าของกลางแหลมนะครับกลางแหลมทีนี้เนี่ยสำหรับไอ้ตรงที่มันติ๊กเปิดไว้เนี่ยเพื่อนห้ามไปติ๊กปิดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราจูนเสร็จเนี่ยเสียงบางเสียงจะไม่ออกนะครับตัวนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมไม่แนะนำให้ไปยุ่งกับมันก็คือห้ามไปติ๊กอะไรทั้งนั้น ทีนี้ เวลาเราจะเข้าปรับจูนเนี่ยให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ลูกศร ไอ้ลูกศรตรงนี้นะครับ คลิกลงมา มันจะเปิดหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างการจูนขึ้นมานะครับ เราก็เลื่อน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 ดูนะครับ เลื่อนดู เลื่อนมาจนมาถึงหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างของ ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าต่างของ EQ นะครับ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเกณฑ์ของ ฝั่งเสียงกลางนะครับ เป็นเกณฑ์ ตัวนี้เขาก็จะทำอันนี้ไว้ตัด cross ไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขใหม่ทั้งหมดนะครับ เขาตัด cross ไว้ที่ 20,000 เฮิรตซ์นะครับ ตัวเนี้ย เอ้ย 2,000 2,000 ซึ่งมันต่ำไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่ทางโปรแกรมมาทำไว้สำหรับบางเครื่องบางอันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมลองเล่นดูแล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างการปรับจูน cross แล้วก็ EQ ทั้งหมดนะครับ คือ EQ เนี่ยเราสามารถตั้ง EQ ได้ทั้งหมด0ถึง9 EQ นะครับ แล้วก็สามารถเลือก cross ว่าเราจะเปิด cross แบบไหนปิด cross แบบไหนก็ได้นะครับ เราจะเลือกแค่ 2 ย่านก็ได้ 2 EQ ก็ได้ เพื่อการปรับจูนที่ง่าย แต่ว่าถ้าต้องการความละเอียดในการปรับแต่งนะครับ เราก็ต้องเปิด EQ โดยการติ๊กเปิดตรงนี้นะครับ ติ๊กเปิด มันก็จะเพิ่มช่องขึ้นมานะครับ เนี่ยมันก็จะเพิ่มช่องขึ้นมา แต่แต่ละครั้งของการเปิดเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อเสียงหมดนะครับ ส่งผลต่อเสียงหมด ช่องที่1เนี่ยนี่ผมจะให้ดูทีนี้ผมจะให้ดูตัวสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ คือหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าของการเลือก cross นะครับ ก็คือเลือกจุดตัดสัญญาณเสียง ว่าเราจะเปิด cross ปิด cross หรือเลือกความถี่อยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ช่องต่อมาเนี่ยมันจะเป็นค่าความถี่ ค่าความถี่ก็คือแล้วแต่เราจะใส่ ว่าเราจะใส่ ในช่วง EQ เนี่ยเท่าไหร่ ตัวต่อมาก็จะเป็น gain ซึ่งเราจะทำการยกความถี่นั้นๆน่ะให้มันมีความดังขึ้นที่กี่ dB นะครับ ก็คือ พอเราเลือกความถี่เสร็จนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ gain ความถี่นั้นขึ้นมา ก็คือมันจะดังขึ้นอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าก่อนที่ผมจะบอกแล้วพาทำเนี่ย ผมจะมาอธิบายให้ท่านเข้าใจกันก่อนว่าไอ้หน้าต่างช่องแรกเนี่ยที่มันมีความสำคัญมากก็คือไอ้หน้าต่างที่เป็นหน้า cross ตรงเนี้ย เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูว่า มันจะมีอะไรบ้าง มันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ จะมีสัญลักษณ์ต่างๆเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดู อันแรกนะครับ จะเป็นหน้านี้นะครับ อันที่2อันที่3นะครับ อันที่4 5 6 7 8 9 คือสัญลักษณ์แต่สัญลักษณ์เนี่ยมันบ่งบอกของความหมายแต่ละความหมายไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่จะทำการจูนจะต้องเข้าใจในหน้าต่างตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถจูนได้นะครับ ถ้าจูนไปก็คือเสียงไม่ดีมั่วแน่นอน เพราะฉะนั้น เราต้องมาเข้าใจสัญลักษณ์ตรงนี้มันก่อน คอร์สตรงนี้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ วาดใส่กระดาษให้ดูแล้วกันว่า ตัวสัญลักษณ์ของมันเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรนะครับ มันมีหน้าที่อะไร แต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายอย่างไงนะครับ PK LS HS Low P LP HP BP NS Low I LO แล้วก็ HO เนี่ยครับมันจะมี สัญลักษณ์บอกเราอยู่นะครับ มีสัญลักษณ์บอกเราอยู่ว่า แต่ละตัวเนี่ยคืออะไรมีหน้าที่อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้ท่านเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับ น่าจะเป็นในส่วนของ EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นช่วงเป็นช่วง เพราะว่าถ้ามันยาวมากๆนะครับ มันจะทำให้ อัปโหลดช้านะครับ แล้วก็ทำให้มันเสียเวลาในการ ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น EP ละประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า เมื่อเราเปลี่ยนตัวเนี้ยเสียงที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเวลาเรามาคลิกอะไรต่างๆเนี่ย มันมีความหมายยังไงนะครับ เนี่ยนะครับมัน มีผลต่อเสียงยังไงนะครับ มันจะมีผลต่อเสียงนะครับ มีผลหมด ถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ยเห็นไหมครับ เสียงมันก็จะเปลี่ยนไปหมด
บาปที่เคยทำผิดที่เคย
เห็นไหมครับ แต่ละสัญลักษณ์เนี่ยถ้าเราไปกดหรือไปคลิกมั่วๆเนี่ยเสียงมันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของสัญลักษณ์ตัวนี้ก่อนในคลิปหน้านะครับ